อ๋อบ่แม่นตัวน้อยเด้อครับพี่น้องเด้อนี่เปียโอ้ยพุ่นตัวนี้โลนึงพอดีเลยเนี่ยตัวละห้าขีดครับพี่น้องปลาไหลสดๆนะครับโอ้ยังดิ้นๆอยู่ได้นี่พุ่นโอ้ยบ่แม่นงูครับพี่น้องอ๋อโตนี่เอานี่คือปลาไหลครับพี่น้องสองตัวหนึ่งกิโลนะครับเอาเอาใส่เลยบาดนี้โอ้โอ้ย
หอม
เจ้าฝาหมอ
หม้อหม้อกับภูเขา
งุ้มไปเด้องุ้มไปเด้อ
เอาหม้อตกภูเขาก็
โอ้โห งุ้มไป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 พี่น้อง
เรียบร้อย
พี่น้องพี่น้องต้มเปรตปลาไหลไก่สีสุกแล้วป่ะนะโอ้โหควันว่าแม่นไดไอพุทตัวนี้โอ้โหเอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์โดยธรรมชาตินะครับต้มเปรตปลาไหลครับพี่น้องเบิ้งเบิ้งเด้อครับพี่น้องแล้วแล้วครับบัดนี้โอ้ยค่อยๆเทค่อยๆเทลงมาเอ้ยพี่น้องเบิ้งนี่คือต้มเปรตปลาไหลครับพี่น้องเบ้ยคักแท้เป็นตัวตัวเลยนะครับโอ้โหโอ้ยสุดยอดอ่ะน้ำต้มมาอ่าน้ำต้มมาวางไว้แถวนี้นี่เอ้าเออกินสุดยอดแล้วบัดนี้อื้อหืออื้อหือคุณโอ้โหนี่สุดยอดนี่คือต้มเปรตปลาไหลครับพี่น้องมากินน้ำกันเด้อครับเด้อพี่น้องเด้ออยู่ใส่กระไดแซ่บๆน้ำกันเด้อครับต้มอยู่หันนะครับคุณเตาเตาเบิ้งว้าวบรรยากาศค่ำค่ำมืดมืด
เอาหวานข้าวไปกินแล้วนะ
นะครับ อื
อาปลาลาบเยอะน้อยแล้วมันแก่บ้านเขาจอกบ้านลาบเขาเก้า
ม
ชื่อหยังวะ
มาซื้อสลดหน่อยไหมมากแรงหันวะ
โว้
มักมันออกมากินเนาะน่าจะซื้อไปกินเอาป่านเนี่ยเพราะเราเนาะตอนใหญ่ๆเลยเออ ต้องล้างออกก่อนแม่นบ่นี่
หึบ่ล้างก็ได้ตำโลด
ตำแล้วบ่
เออ
รู้สึกว่าเป็นกลิ่นพริกแห้งบ่ค่ะ
ว่าขี้ขัวบ่กินขี้ขัวบ่
ระยะมันออกเป็นกลิ่นพริกขั่วไหม
ล้างก่อนเลยซั่นน่ะ
ล้างเนาะ
อืม
ข้อยต้องตำพริกอันนี้ให้เจ้า
โอ้มันมีโคกอันเดียวเนาะ
อืมได้บ่หรือกินอีก
ได้อยู่ดอกเอาซะนี่บ่เอา
เอานี่ออกก่อนแม่นบ่เจ้า
เออ
หม้อใหญ่นั่นแหม่
หาแล้วก่อนเดี๋ยวเราเอาหัวปลาไปใส่บุนี่
ในตู้ในตู้เฮาใส่ถุงยางในตู้
ว่า
เออมีถุงยางในตู้หั่น
หมอใหญ่ใส่ไปที่ไหน
ฮะ
หมอใหญ่ใส่ไปที่ไหน
หาหันถามแล้วหันเรามาแล้วขาดมาหยวะแม่เจ้า
ฮะ
มาหยวะแม่เนี่ย
ตำเลยตำเลย
ตำเลยตำเลยแม่น้องเอิญก็ตำกระแซบอือหือแม่ขันและเห็ดก้อยปลาแซบสุดยอดแล้ว
พญาวาดไทย
แม่น้องเอิญตำมาหุ้งบัดนี้เบ้ยพุ่นน่ะ
แม่นบ่ มันสิบ่โป๊ะปุ๊กเป็ดบ่นะ
อือ หือ ปลกปกเป๊กนั่นแหละธรรมชาติ
เนี่ยโดนออกเนาะ
ได้ยินเสียงคกเสียงสากบ่ครับพี่น้องได้ยินเสียงคกเสียงสากก็ว่ามันแซบแล้ว
แม่แม่เพราะเขาว่าคนบ่ย้านผัว
อืมเนี่ยเอิ้นว่าคนบ่ย่านผัวว่าซั่นตำ
เสียมดูเสียมดูจ้ะ
ลักษณะตำแบบนี้มาชิมมึงดูมามามาโอ้โหคันแซบก็ว่าแซบตอนนี้ละอืม
จังไดได้ยังขาดยัง
อืมอืม
ได้ตอนนี้ก็อยู่กับอาจารย์วาดอยู่ตอนเนี้ย
เปรี้ยวไหม
อยู่บ้านยายหนึ่งนั่นแหละ
เปรี้ยวเกินไหม
ตอนเนี้ย
นิดหน่อย
พอดีแล้ว
ก็อยู่บ้านพี่น้อย
เปรี้ยว
พอดีนะ
บ้านยายหนึ่งนั่นแหละ
นิด
เออเดี๋ยวมันมี
อืม
ๆจางเค็ม
ควันไฟออกมา
อืม ไม่จางเค็มได้แล้ว
ได้ละ
ได้แล้วได้แล้วก้อยเสร็จแล้วครับพี่น้องบัดนี้บื้อเอาตัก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 ใส่จานให้พี่น้องเขากินมึงดูโอ้ยอื้อหือสะอาดบริสุทธิ์นะครับ
มาแล้วมาแล้วจ้ามาแล้วส้มตำมาแล
เออมีข้าวโพดมาให้มาฝากอาจารย์สักโลสองโลเลยให้
้ว อ่ะ
เออมามา
อ่ะใส่ใส่เห็นปะ
อ้าว
ว่างพื้นเลยแหละ
ส้มตำก็มาพอดีเลยโอเคเลยอือหือโอ้ยครับพี่น้องตามนั่นครับผมโอ้ยผักหญ้าคาขิงเฮากันหลายครับครับพี่น้อง
เขาเขาลืมเขา เอาเขาใหญ่เขานะ
อื้อหือ
ช่วยเขา
ก้อยปลากับพ่อก้อยปลาบ่เนี่ยต้มเอียนต้มเปรตปลาไหลนะครับพี่น้อง
โลสำแขนเลยนะ
สองตัวนี่โลนึงได้นี่สองตัวนี่ โอ้แซ่บปะ
โอ้ว่าแซ่บอยู่เด้แซ่บแซ่บ
อืม
คันที่ถามว่าแซ่บกินเหล้าแซ่บเนี่ย มันจะพิษใจเมีย
เนี่ย
เดี๋ยวก็จะมีเรื่องเราเรื่องของเมียนี่แหละพวก
<laughs>
ว่าพื้นเมียนี่
เอออย่าไปหาเว้าพื้นมันหลายเมียน่ะ
สูดสูดสูด มันโพดมันโพดเมียนี่เฮ็ดจังไดเมียนี่มันคือว่าโพดแท้
มาเป็นโสดมาเป็นเดือนแล้วสงสัยสงสัยเขาอยากมีเมียใหม่วะฮะ
แม่น
วันนี้สิมาวันนี้ล่ะโทรมาหันนี่
อืม
ว่าให้ทาเฮียนให้น้อยว่าหัน
อื้อหือ
โพดเมียนี่เรื่องเมียนี่
สวัสดีอาจารย์
ฮะ
เฮ้ยเอาแบบ
อื้อหือ
แบบหานี่แซ่บๆเดียว
อื้อหือ
แซ่บเยอะสิเขาเห็ดแซ่บ
อืมเปรี้ยวจัดเลย
อ่ะลงมานั่งนั่งตรงไหน
อืม
แซ่บบ่มีแนวคือ
อืม
เห็นโตมันใหญ่มันงามบ่อยากจอความได้เดียว
นี่ไงข้างๆนี่ไงมา
มาเลยลูกมานั่งนะ
เห็นน้ำนี่
เฮ็ดเบิ่งดู
ไอออกกล้องอ่ะนั่งนี่
แซ่บอยู่ว่ะ
อืม
ต้มเปื่อยดีนะอืม
ต้มเปื่อยจังได๋ต้มปลาไหลเท่าตัวบ่คันต้มเปื่อยจังได๋มันสิได้กิน
บ่ได้
อืมคุณน่ะคุณน่ะ
ต้มเปื่อย
อื้อหื
คุณน่ะคุณน่ะ
ออุ้ย
ร้อนร้อนปะ
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้ทั้งช่องเลาะกินเลาะเที่ยวเด้อครับพี่น้องเด้อมื้อนี้เข้าไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เออเลาะกินเลาะเที่ยว เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อพี่น้องเด้อ